คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆมาฝากสี่สำนักค่ะ จะมีแนวทางของแม่ใบบุญ แอดตะวัน แนวทางเลขล่างของเก้ามีนาราศีมีน และแนวทางของคุณหญิงงามใจชุดที่สองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแม่ใบบุญ งวดที่ผ่านมา สิบหก กรกฎาคมก็หลุดค่ะ แต่ว่ามีผลงานในงวดก่อนๆงวด หนึ่ง กรกฎาคม ที่มี แปดเก้า และ แปดเก้า ก็มา สอง ตัวล่างตรงๆนะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด หนึ่ง สิงหาคม แม่ใบบุญ ให้ สาม ตัวเม็ดเดียว เก้าสองสาม สอง ตัวมี เก้าสอง เก้าสาม กับ สองสาม จะมีเลข เก้าสอง ที่ตรงกันกับเลขปักหลักสิบล่าง และเลข สองสาม ก็ยังตรงกันกับเลขใบดำของแอสซันนี่ และก็ตรงกับเลขซองมือทองเลยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแม่ใบบุญจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดตะวัน เป็นแนวทางใหม่ เป็นแนวทางจริง และมีผลงานในงวดล่าสุด งวด สิบหก กรกฎาคม มีเลข สามหก เลขชุดรอง ที่มาสองตัวบนตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อกับแนวทางของแอดตะวัน งวด หนึ่ง สิงหาคม เลขสองตัวชุดเน้น มี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ กับ สามห้า สองตัวชุดรอง มี สามสอง สามหก กับ สี่สอง เลข หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ ก็จะไปตรงกันกับเลขซองของอาจารย์นัท และเลข หนึ่งสาม สามห้า กับ สามสอง ก็จะไปตรงกันกับเลขซองมือทองเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขงวดนี้ของแอดตะวันจะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางเลขล่างของ เก้า มีนาราศีมีน เป็นแนวทางใหม่ที่มี เอฟ ซี ขอเข้ามาค่ะ งวดล่าสุดที่ผ่านมา สิบหก กรกฎาคม เลขชุดเต็มกับชุดตัด ก็มี สองหนึ่ง ทั้งคู่เลยค่ะ และ สองหนึ่ง ก็มาล่าง สอง ตัวตรงๆนะคะ งวดนี้ก็มาตามกันต่อกับแนวทางของ เก้า มีนาราศีมีน งวด หนึ่ง สิงหาคม เลข สอง ตัวล่าง ชุดเต็ม จะมี หกแปด หนึ่งแปด แปดห้า เก้าแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด แปดศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด กับ แปดแปด สำหรับเลข สอง ตัวล่างชุดตัด ให้เน้น หกแปด แปดห้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดเจ็ด กับ แปดแปด ค่ะ และถ้าไปเทียบชนเด่นกับแนวทางเลขล่างของเลขปักหลักสิบล่าง ก็จะตรงกันเลข เก้าแปด กับ สองเจ็ด ตรงกันสองหาง เก้าแปด กับ สองเจ็ด นะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขล่างของ เก้า มีนาราศีมีน จะมาล่างอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปส่งท้ายกันกับแนวทางเลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจ หนึ่ง กรกฎาคมงวดล่าสุด แนวทางของคุณหญิงงามใจก็มีผลงานแค่เพียงเลขเด่นเท่านั้นนะคะ มีเลขเด่นสองที่มาหลักสิบล่างค่ะ ช่วงนี้แนวทางเลขสองตัวสามตัวของคุณหญิงงามใจก็หลุดมา สองสาม งวดแล้ว แต่ว่าเลขเด่นยังได้อยู่ค่ะ ยังไงก็ลุ้นให้คุณหญิงงามใจกลับมามีผลงานในงวดนี้นะคะ และแนวทางของคุณหญิงงามใจงวดหนึ่งสิงหาคมก็ให้มาแล้วค่ะ ชุดที่หนึ่งยังไม่มีแนวทางมานะ แต่ว่าชุดที่สองให้มาแล้ว เลขชุดที่สองให้เด่นแปดรูดแปด สองตัวมีแปดเก้า แปดสาม เก้าสาม แปดเจ็ด เจ็ดสาม กับ เจ็ดเก้า เลขสามตัว เก้าแปดสาม เจ็ดแปดสาม สามเจ็ดเก้า กับ แปดเจ็ดเก้า ให้เน้น แปดแปดสาม กับ เจ็ดแปดสาม เม็ดเดียว แปดสาม ค่ะ ซึ่งเลข แปดสาม ตัวเน้นเม็ดโตของคุณหญิงงามใจ ก็จะไปตรงกันกับเลขของอาจารย์เหนือใหญ่ และก็ตรงกันกับเลขใบดำของแอดซันเดย์นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจ จะกลับมาแก้คืนในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาววันพระใหญ่ หลายสำนักก็น่าจะหยุดไปทำบุญกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีแนวทางเลยค่ะ สำหรับแนวทางเลขวิ่งที่ เอฟ ซี ขอเข้ามา แอดมินขอเวลาหาข้อมูลก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันในคลิปหน้า อี พี ถัดไป สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ